ยินดีต้อนรับกลับสู่ NG Auto Review วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกรถกระบะขนาดกระทัดรัดที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคันหนึ่งของปี Ford Maverick ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งกลับมาพร้อมกับการอัปเดตครั้งสำคัญบางอย่าง และมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยยอที่อาจทำให้มันยังคงนำหน้าคู่แข่ง ในกลุ่มรถกระบะขนาดเล็กได้อยู่หากคุณกำลังมองหารถกระบะคันแรก หรืออยากเปลี่ยนมาใช้รถที่เล็กลงแต่ยังใช้งานได้อเนกประสงค์ มาเวอริกคันนี้ก็น่าสนใจไม่น้อย มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยครับ เมื่อมองแวบแรก มาเวอริก ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรูปร่าง และขนาดโดยรวมแบบเดียวกับที่ทำให้มันโดดเด่น ตั้งแต่เปิดตัวแต่ Ford ได้เพิ่มรายละเอียดใหม่ ที่น่าสนใจด้านหน้ารถมีการออกแบบใหม่เล็กน้อยกระจังหน้าดูดุดันขึ้นมาพร้อมลวดลายใหม่ ที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งมากขึ้น และไฟหน้าแบบเลดถูกออกแบบ ให้เพรียวบางขึ้น พร้อมแถบไฟเลดที่พาดอยู่เหนืออกกระจังหน้าทำให้รถดูทันสมัย และดุดันมากขึ้น ขึ้นอยู่กับรุ่นที่คุณเลือกกระจังหน้า และล้อก็จะมีดีไซน์เฉพาะตัวตั้งแต่รุ่นพื้นฐาน เอ็กซ์ แอล ที่เรียบ ง่ายใช้งานได้จริงไปจนถึงรุ่น ลาเรียต ที่หรูหรา และดูพรีเมียมมากขึ้นสำหรับรุ่น เอฟ เอ็กซ์ สี่ และ เทรเมอร์ จะเพิ่มรายละเอียดแบบสปอร์ต เช่นสีดำรอบคันยางออฟโรด และแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถเหมาะสำหรับคนที่อยากลุยนอกเมือง มาเวอริกยังคงใช้แพลตฟอร์มตัวถังแบบ Unibody เหมือนกับที่ใช้ใน Ford Escape และ Bronco Sport แต่ก็ยังดูเป็นรถกระบะเต็มตัวขนาดกระทัดรัด พอที่จะคล่องตัวในเมือง และจอดง่ายแต่ก็ดูบึกบึนไม่แพ้ใครกระบะท้ายยาว สี่จุดห้า ฟุตยังเหมือนเดิม และถือว่าเป็นหนึ่งในกระบะที่ออกแบบได้ชาญฉลาดที่สุดในกลุ่ม ด้วยระบบ FlexBed ของ Ford คุณจะได้พื้นที่ใช้งานที่ปรับเปลี่ยนได้ หลากหลายทั้งจุดยึดของช่องใส่ของที่แบ่งได้ และช่องเสียบไฟ สิบสอง วี ที่ติดตั้งมาให้จากโรงงาน มาดูด้านสมรรถนะกันบ้างหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ มาเวอริก ปี สองพันยี่สิบห้า คือการถอดเครื่องยนต์ไฮบริดออกจากรุ่นพื้นฐานแล้ว ใช้เครื่องยนต์เบนซิน EcoBoost ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรแบบเทอร์โบ เป็นมาตรฐานแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า และแรงบิด สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ปอนด์ฟุตจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดรุ่นขับเคลื่อนล้อน่าจะเป็นมาตรฐานแต่ก็สามารถเลือกขับเคลื่อนสี่ล้อได้ และในรุ่น เอฟ เอ็กซ์ สี่ กับ เทรเมอร์ จะได้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นมาตรฐานการส่งกำลังทำได้ลื่นไหล และอัตราเร่งถือว่าดีมากสำหรับรถกระบะขนาดเล็ก โดยสามารถทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งศูนย์ศูนย์ กิโลเมตรชั่วโมงได้ในเวลาต่ำกว่า หก วินาทีจากการทดสอบจริง อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงยังถือว่าดีสำหรับรถกระบะโดยเครื่อง EcoBoost ให้เฉลี่ยประมาณ ยี่สิบห้า ไมล์ต่อแกลลอน Ford มีแผนนำรุ่นไฮบริดกลับมาอีกครั้งในช่วงปลายปี ซึ่งเหมาะกับคนที่ต้องการประหยัดน้ำมันสูงสุด แต่ในตอนนี้รุ่นที่มีวางขายจะเป็นเครื่องเบนซินเท่านั้น ในด้านการขับขี่ มาเวอริกให้ความรู้สึกเหมือนขับรถเก๋งมากกว่ารถกระบะ และนั่นคือข้อดีช่วงล่างนุ่มนวลพวงมาลัยแม่นยำ และการทรงตัวของรถน้อยรุ่นนี้อาจไม่สามารถลุยหนักแบบบรองโคหรือเรนเจอร์ได้แต่รุ่นเฟสสี่และเทรเมอร์ก็ถือว่า เอาอยู่บนถนนลูกรังด้วยความสูงจากพื้นเพิ่มขึ้นยางแบบออฟโรด และโหมดการขับขี่ที่ได้รับการปรับแต่งให้เหมาะกับเส้นทางทุรกันดาร เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร มาเวอริกปี สองพันยี่สิบห้า แม้จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แต่ Ford ก็ได้อัปเกรด รายละเอียดที่ชาญฉลาดหลายจุด ห้องโดยสารยังคงเน้นความใช้งานได้จริง และจัดวางองค์ประกอบได้อย่างลงตัวแต่คุณจะสังเกตได้ว่าคุณภาพวัสดุ ในรุ่นสูงๆดีขึ้นอย่างชัดเจนแม้ยังมีพลาสติกแข็งให้เห็นอยู่ โดยเฉพาะในรุ่นพื้นฐานแต่ก็เป็นพลาสติกที่มีพื้นนอผิวสัมผัสดีและดูทนทานหน้าจอสัมผัส ขนาด แปด นิ้วใหม่ รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายในทุกรุ่นและในรุ่น เอ็กซ์ ที กับ Lariat ยังได้ระบบเสียงแบบ หก ลำโพงที่อัปเกรดมาให้ด้วย ตำแหน่งที่นั่งขับขี่สูงพอดีให้ความรู้สึกสบาย และทัศนวิสัยกว้างมองเห็นรอบคันได้ดีเยี่ยมมีช่องเก็บของอัจฉริยะอยู่หลายจุดตั้งแต่ใต้เบาะหลังไปจนถึงช่องเก็บของที่บานประตู ซึ่งสามารถใส่ขวดน้ำขนาดใหญ่ได้เบาะหลังอาจจะแคบไปสำหรับผู้ใหญ่ตัวสูงแต่ก็เหมาะสำหรับเด็กหรือการเดินทางระยะสั้นเบาะหลังยังสามารถยกขึ้น เพื่อเปิดพื้นที่เก็บของใต้เบาะเหมาะสำหรับเก็บเครื่องมืออุปกรณ์หรือของใช้ทั่วไป ในเรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัยก็ถือว่าให้มาดี ในทุกระดับรุ่นพื้นฐานมาพร้อมระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนและกล้องมองหลังส่วนระบบเสริมที่มีให้เลือกเพิ่มเติม ได้แก่ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบเตือนรถตัดผ่านขณะถอย หลังแพ็กเกจ Copilot สามหกศูนย์ ของ Ford ก็มีให้ ในรุ่นสูงซึ่งทำงานได้ดีโดยไม่รบกวนการขับขี่มากนัก เมื่อพูดถึงเรื่องราคา มาเวอริกปี สองพันยี่สิบห้า ก็ยังคงเป็นรถกระบะที่คุ้มค่าที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาดรุ่นพื้นฐาน เอ็กซ์ แอล เริ่มต้นที่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน ดอลลาร์หรือราวๆ แปดแสน กว่าบาท ซึ่งถือว่าถูกมากสำหรับรถกระบะรุ่นกลาง เอ็กซ์ แอล ที่อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพันห้าร้อย ดอลลาร์ และรุ่น ลาเรียต ที่มีฟีเจอร์พรีเมียมมากขึ้นอยู่ที่ราวๆ สามหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ หากคุณต้องการ รุ่นที่พร้อมลุยแบบจริงจังเช่น Tremor Package ก็จะต้องเพิ่มเงินอีกราวๆ สามพัน ดอลลาร์ แต่ก็คุ้มสำหรับสิ่งที่เพิ่มเข้ามา สรุปแล้ว ฟอร์ด มาเวอริก ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ชาญฉลาดที่สุด ในกลุ่มรถกระบะขนาดเล็ก ด้วยความคุ้มค่าความประหยัด และการใช้งานที่หลากหลายเหมาะกับทั้งคนเมืองนักเดินทางสุดสัปดาห์หรือแม้แต่เจ้าของธุรกิจขนาดเล็ก Ford ยังคงรักษาสูตรสำเร็จของ มาเวอริก ไว้ได้อย่างดีพร้อมเติมความสดใหม่แบบพอดี ฮ่าฮ่า และนั่นคือทั้งหมดสำหรับการรีวิววันนี้ครับ ถ้าคุณชอบรีวิวเจาะลึกของ ฟอร์ด มาเวอริก ปี สองพันยี่สิบห้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม NG Auto Review และคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณอยากให้เราทำรีวิวรถรุ่นไหนต่อไปเจอกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีครับ